ล่าสุด บาทก้าวการเมืองของธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ จังหวะปรับเปลี่ยน บาทก้าวการเมืองของธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจจังหวะการจัดเลี้ยงหกพรรคร่วมฝ่ายค้านมีบทบาทและความหมาย มีบทบาทเพราะแสดงว่าการประสานระหว่างพรรคฝ่ายค้านมีความสำคัญ ทรงความหมายเพราะ เป็นการออกโรงโดยนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ นี่คือจังหวะก้าวอันไม่ควรมองข้าม ตามปกตินายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจจะไม่แสดงบทบาททางการเมืองในลักษณะนี้เพราะเมื่อเป็นนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจคือความเคร่งเครียดเอาจริงเอาจัง แต่นัดนี้เป็นเจ้าภาพเอง แย้มยิ้มต้อนรับเองหลายคนสรุปว่าบทบาทนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง นักการเมืองที่ประสบชะตากรรมตั้งแต่ก้าวแรกที่ได้รับเลือกตั้งและรุนแรงกระทั่งพรรคถูกยุบเพียงชั่วระยะไม่ครบสองปีดีจำเป็นต้องสรุปจำเป็นต้องมีเก็บรับมาเป็นบทเรียน เวลาสิบปีที่ถูกตัดสิทธิทางการเมืองทำให้นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจต้องรอจนถึงอายุห้าสิบปี แต่คำถามก็คือจะรอในลักษณะใด รอแบบงอก่อน งอขิง หรืองออย่างมีกัมมันตะ ถามว่าคนอย่างนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจจะรอในแบบใด เป็นไปไม่ได้ที่นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจจะรอแบบงอก่องอขิง ยอมจำนนแม้จะมีการนำเอาคดีความมาข่มขู่คุกคาม อย่างไรก็ตามตรงกันข้าม เขาต้องรออย่างมีกัมมันตะ การที่พรรคอนาคตใหม่เสนอตัวเป็นเจ้าภาพในการจัดเลี้ยง พรรคร่วมฝ่ายค้านด้านหนึ่งก็เพื่อกล่าวคำอำลาแต่อีกด้านก็เพื่อแนะนำแกนนำใหม่ เห็นรอยยิ้มของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หรือไม่ รอยร้าวระหว่าง ญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไปอาจเป็นบาดแผลหนึ่ง แต่เมื่อนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจอาสาเป็นเจ้าภาพนัดพบและสันถวมิตร โดยเฉพาะกับพรรคเพื่อไทยอย่างให้ความเคารพนั่นเป็นสัญญาณ สัญญาณอันสะท้อนนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเริ่มเปลี่ยนเริ่มปรับตัว ธนาธรเป็นเจ้าภาพเลี้ยงดินเนอร์หกพรรคฝ่ายค้านหวังร่วมรัฐบาลในอนาคต เมื่อวันที่ สี่ มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่ร้าน แอท เทอร์ทีน ไวน์ได ซอยทองหล่อ สิบสาม พรรคร่วมฝ่ายค้านหกพรรค นัดรับประทานอาหารค่ำ โดยมีอดีตพรรคอนาคตใหม่เป็นเจ้าภาพ มีแกนนำอาทินายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ อดีตหัวหน้าพรรค อนาคตใหม่ นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ สสบัญชีรายชื่อ อดีตอนาคตใหม่ นายสมพงษ์อมรวิวัฒน์ หัวหน้าพรรคเพื่อไทย นายสงครามกิจเลิศไพโรจน์ หัวหน้าพรรคเพื่อชาติ โดยไม่มีพรรคเศรษฐกิจใหม่ อดีตพรรคร่วมฝ่ายค้าน ทั้งนี้นายธนาธรเริ่มต้นกล่าวว่า ขอบคุณพรรคร่วมฝ่ายค้านที่ร่วมกันทำงานมา แม้ตนไม่ค่อยได้เข้าสภาแม้เข้าสภาแค่ ห้า นาที แต่ก็ได้สัมผัสการเมืองที่เป็นจริง แต่การยุบพรรคอนาคตใหม่จะไม่ใช่จุดสิ้นสุด ที่ถูกตัดสิทธิ์ไม่ท้อถอยไม่เลิกเส้นทางการเมืองแม้ในบทบาทเปลี่ยนไปแต่อนาคตใหม่ยังเดินทางต่อ นายสมพงษ์กล่าวว่า เวลาเราเห็นปัญหาของอนาคตใหม่ฝ่ายค้านทั้งห้าพรรคเป็นห่วง เราไม่ได้คิดว่าเพื่อไทยมี หนึ่งร้อยสามสิบห้า เสียง แต่เรารวม สองร้อยสี่สิบหก เสียง กรรมการบริหารพรรคจำเป็นต้องฉีกตัวออกไป ตามข้อบังคับรัฐธรรมนูญไม่ต้องห่วง เรายืนหยัดจะต้องต่อสู้ ตนอยู่ตรงนี้อะไรที่เกิดขึ้นมาอย่าคิดอะไรมาก ต้องสามัคคีหนักแน่น แม้ฝ่ายค้านน้อยลงทุกวัน แต่ต้องรักษาคุณภาพต่อไปให้ได้ ผมพยายามอย่างยิ่งจะคัดหางเสือ ทำงานในอนาคต เชื่อความสามารถของนายพิธาวางใจได้ ขอให้ดำเนินการในสิ่งที่ถูกต้อง พรรคใหม่จะช่วยประคับประคอง นายสมพงษ์กล่าว อนาคตใหม่ ไมเนอร์เชน ขับเคลื่อนสองคณะ ลดดีกรีประทัดชนชั้นนำ นับจากนี้เป็นต้นไปต้องมองพรรคอนาคตใหม่หรืออนาคตใหม่ แบ่งเป็นสองพาร์ท หนึ่ง พาร์ท อดีตอนาคตใหม่ สอง พาร์ท อนาคตใหม่ของอนาคตใหม่ ในพาร์ทอนาคตใหม่ยุคใหม่ พนิกาวานิช อดีตโฆษกพรรค หนึ่งในสิบหกกรรมการบริหารพรรคที่ถูกตัดสิทธิทางการเมือง สิบ ปี ทวิตข้อความ หนึ่ง มีนาคมว่า ตื่นมาเจอช่วยอนาคตใหม่ตั้งชื่อพรรคใหม่อะไรกัน ฮ่าฮ่า ว่าแต่ตอนนี้ชื่อที่ชอบมีพรรคก้าวใหม่ พรรคก้าวหน้า พรรคอนาคต ใครคิดอะไรออกอีกช่วยกันแชร์ค่ะ แกนนำตัวหลักอดีตพรรคอนาคตใหม่ที่ผันตัวมาเป็นคอนดักเตอร์เบื้องหลังการเกิดใหม่ของอนาคตใหม่พาร์ทสองได้ตัดสินใจ ผิดเกมเร็ว เปิดตัวพรรคใหม่ไม่ถึงสองสัปดาห์หลังถูกยุบพรรค เบื้องต้นประกาศ เปิดตัวพรรคใหม่ แปด มีนาคม แก้พิษงูเห่า ทิ้งพรรครวดเดียว สิบ ตัว ทั้งนี้ เก้า ตัวแรก ไปอยู่กับพรรคภูมิใจไทย ไม่ถึง สาม วันหลังพรรคอนาคตใหม่ถูกยุบพรรค และมีข่าวอีกหนึ่งตัวคือสมัครป้องวง สสสมุทรสาครจะโยกไปอยู่กับพรรคชาติไทยพัฒนา พรรคร่วมรัฐบาล เบ็ดเสร็จ เหลือสสพรรคอนาคตใหม่เดิมที่จะย้ายไปสังกัดพรรคใหม่ทั้งสิ้น ห้าสิบห้า คน อันเป็นตัวเลขณวันที่ สอง มีนาคม หลังการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ห้าสิบห้า สส อดีตอนาคตใหม่ที่ยังเหลือได้เข้าแคมป์สัมมนาพรรคแบบวงปิด นอกรอบที่จังหวัดนครนายก พร้อมด้วยอดีตแกนนำพรรคอนาคตใหม่ที่ไปกันพร้อมหน้า นอกจากวาระตั้งชื่อพรรคใหม่ สาม ชื่อ ให้กับอนาคตใหม่เวอร์ชั่นสองยังมีวาระ สรุปบทเรียนที่เกิดขึ้นกับพาหนะเก่า เพื่อไม่ให้พาหนะลำใหม่ต้องแหกโค้งเป็นคำรบสอง ปฏิเสธไม่ได้ว่า อดีตอนาคตใหม่เมื่อครั้งยังมีลมหายใจอยู่บนถนนการเมือง ได้มีมติแหลมคมที่สุดครั้งหนึ่งคือ การลงมติคว่ำพรก โอนอัตรากำลังพลและงบประมาณบางส่วนของกองทัพบก กองทัพไทย กระทรวงกลาโหมไปเป็นหน่วยงานบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ ซึ่งเป็นส่วนราชการในพระองค์ พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบสอง แกนนำอนาคตใหม่รายหนึ่งสรุปบทเรียนในวันนั้นว่า อดีตอนาคตใหม่ประเมินสถานการณ์น้อยเกินไป เพราะต้องการนำสิ่งที่คิดว่าเป็นสิ่งใหม่มาติดตั้งในสภาแต่ด้วยสภาพแวดล้อมไม่เอื้ออำนวย จึงทำให้เกิดผลลัพธ์อย่างที่เป็นในปัจจุบัน ถ้าเดินแบบเก่า หกศูนย์ และเดินแบบใหม่ สี่ศูนย์ สถานการณ์ของอนาคตใหม่อาจจะดีกว่านี้ ดังนั้นการขับเคลื่อนพรรคใหม่จึงจำเป็นต้องลดโทนความแข็งกร้าวลดการปะทะในเชิงโครงสร้างอำนาจที่สุ่มเสี่ยงอันตราย ลบภาพความก้าวร้าวในสายตาชนชั้นนำลงนี่คือ บทสรุปที่อนาคตใหม่เวอร์ชั่นสองใช้เป็นลายแทงขับเคลื่อน งานด้านในด้านนิติบัญญัติ การตรวจสอบอำนาจรัฐ สพัฒน์อดีตอนาคตใหม่เปิดตัวพรรคใหม่ชื่อพรรคก้าวไกล ในวันที่ แปด มีนาคมนี้ เมื่อวันที่ สี่ มีนาคม มีรายงานว่าพรรคใหม่ของอดีตพรรคอนาคตใหม่ จากการหารือภายหลังการประชุมของสสและอดีตสสมีข้อสรุปถึงชื่อพรรคใหม่จำนวน สาม ชื่อประกอบด้วย พรรคก้าวไกล พรรคไทยเท่าเทียม และพรรคอนาคตไทย ซึ่งในวันที่ หก มีนาคมนี้จะมีการโหวตชื่อพรรคใหม่ โดยแนวโน้มของสมาชิกส่วนใหญ่เห็นชอบในชื่อของพรรคก้าวไกล ส่วนแนวทางการทำงานของพรรคใหม่จะลดโทนการปะทะกับฝ่ายตรงข้ามให้น้อยลง และจะเน้นการทำงานในสภาผู้แทนราษฎรทั้งการตั้งกระทู้ถามฝ่ายบริหารและการผลักดันการออกกฎหมายต่างๆ ทั้งนี้วิธีการจดแจ้งตั้งพรรคใหม่จะใช้ชื่อพรรคที่มีการจดแจ้งไว้กับคณะกกต.ไว้แล้ว โดยการเปิดตัวพรรคในวันที่ แปด มีนาคมนี้จะตั้งใจใช้ชื่อพรรคเดิมที่จดแจ้งกับกกต.ไว้ จากนั้นเมื่อมีการดำเนินการตามกฎหมายพรรคการเมืองจะมีการเรียกประชุมใหญ่สามัญพรรคในช่วงต้นเดือนเมษายนก่อนจะเปลี่ยนชื่อและโลโก้ให้เป็นไปตามมติ โดยคาดว่าจะมีการย้ายที่ทำการพรรคออกจากตึกไทยซัมมิตเพื่อไม่ให้เกิดการร้องเรียนขึ้นในอนาคต อย่างไรก็ตามโดยในวันที่ แปด มีนาคมนี้ สสทั้ง ห้าสิบห้า คนจะเดินทางไปสมัครสมาชิกพรรคพร้อมกัน และจะเปิดรับสมาชิกสำหรับประชาชนทั่วไปโดยการ วอล์กอิน ในวันเดียวกัน ส่วนการสมัครผ่านทางช่องทางออนไลน์ สามารถสมัครได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมเป็นต้นไปณัฐชาชี้กกต.ฟันอาญาคดีถือหุ้นธนาธร ระวังสุมไฟการเมืองระอุ เมื่อวันที่ สี่ มีนาคม นายณัฐชา บุญชัยอินสวัสดิ์ สสกทม อดีตพรรคอนาคตใหม่ กล่าวถึงกรณีที่กกต.พิจารณาความคืบหน้าในการดำเนินคดีอาญากับนายธนาธร จึงรุ่งเรืองกิจ อดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ จากกรณีถือหุ้นบริษัทวีลัคมีเดียจำกัดว่า ห้ามเข้าสภาก็แล้ว ยุบพรรคก็แล้ว ตัดสิทธิทางการเมืองก็แล้ว ดูเหมือนว่ากกต.ยังมีความพยายามดำเนินคดีอาญากับธนาธร ทั้งที่หลักฐานการถือหุ้นบริษัทวีลัคชัดเจนว่าโอนไปหมดแล้ว กกต.รู้หรือไม่ว่าการพยายามดำเนินคดีต่างๆ กับนายธนาธรไม่ใช่แค่การลงโทษนายธนาธร แต่คือการทำลายความชอบธรรมของตนเอง ทำลายความชอบธรรมของการเมืองปัจจุบัน มีคดีมากมายที่มีหลักฐานชัดเจนกกต.สามารถดำเนินคดีได้ แต่ไม่มีความคืบหน้าหรือทีท่าจะดำเนินคดีกับบุคคลคนนั้นด้วยซ้ำ ผมอยากจะถามว่ากกต.ออกมาเห็นโลกภายนอกบ้างหรือไม่ ประชาชนรู้สึกอย่างไรกับสถานการณ์การเมืองในขณะนี้ ความไม่ชอบธรรมที่เกิดขึ้น ท้ายให้ความอดทนของประชาชนหมดลงไป ทบทวนตัวเองบ้างหรือไม่ว่านักศึกษาออกมาเคลื่อนไหวในทุกพื้นที่ขณะนี้ไม่ใช่เพราะธนาธรหรืออดีตพรรคอนาคตใหม่ถูกยุบ แต่ต้นเหตุคือการกดขี่และดูถูกประชาชน ความรู้สึกหมดที่พึ่งขององค์กรนิติบัญญัติในประเทศไทย นายณัฐชากล่าวและว่า หากกกต.ตระหนักสักนิดและกอบกู้ความน่าเชื่อถือและชอบธรรม ให้ตนเองในเวลานี้ตนคิดว่ายังทัน อย่างน้อยก็ไม่เป็นเชื้อเพลิงเติมไฟให้ลามทุ่งไปมากกว่านี้ จับตา แปด มีนาคมนี้ อดีตอนาคตใหม่เปิดพรรคใหม่ มั่นใจ ห้าสิบห้า สส จูงมือทำตามอุดมการณ์ เมื่อวันที่ สาม มีนาคม นายณัชชา บุญชัยอินสวัสดิ์ สสกทม และรองโฆษก อดีตพรรคอนาคตใหม่ เปิดเผยถึงกรณีเปิดตัวพรรคใหม่ในวันที่ แปด มีนาคมนี้ พร้อมสส ห้าสิบห้า คนว่า ขอยังไม่เปิดเผยข้อมูลในขณะนี้อยากแจ้งพร้อมกัน ในวันที่ แปด มีนาคมนี้ซึ่งเรามั่นใจว่าจะเป็นกลุ่มสสรวม ห้าสิบห้า คน จะก้าวไปสู่พรรคใหม่ด้วยกัน พร้อมมีการพูดคุยกันตลอด และยืนยันว่าจะไปสังกัดพรรคใหม่ด้วยกัน ส่วนกำหนดการในวันที่ แปด มีนาคมนี้เราจะแจ้งให้ทราบอีกครั้ง เพราะยังมีการประชุมมีข้อถกเถียงกันอยู่ว่าเราจะไปสมัครที่ไหนยังไง เวลาใด โดยภายหลังการประชุมมีข้อยุติแล้วจะแจ้งให้สื่อมวลชนทราบ ถึงกำหนดการที่ชัดเจนอีกครั้ง เมื่อถามว่าขณะนี้ยังมีการซื้อตัวสสของอดีตพรรคอนาคตใหม่อีกหรือไม่ นายณัชชากล่าวว่าหลังจากเราประกาศว่า ทั้ง สส ห้าสิบห้า คนยืนยันว่าจะไปพรรคใหม่ด้วยกัน ร่วมเดินทางด้วยอุดมการณ์ด้วยกัน กระแสการซื้อตัวก็เริ่มลดถอยลงไม่ค่อยมีการติดต่อเข้ามาแล้ว และคาดว่าทางรัฐบาลน่าจะได้จำนวนสสที่คาดไว้แล้วละ ทั้งนี้หลังจากศาลรัฐธรรมนูญได้มีการยุบพรรคอนาคตใหม่ มีสสถูกซื้อตัวไปรวม สิบ คน ไปอยู่ที่พรรคภูมิใจไทย เก้า คน และพรรคชาติพัฒนา หนึ่ง คน ตนมั่นใจว่ากลุ่มสสทั้ง ห้าสิบห้า คนที่เหลืออยู่ จะเดินหน้าไปด้วยกัน